Hello everyone, how are you today? Today we are learning about Thai language topic ไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์นะคะ คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยอักษรสามหมู่จะประกอบด้วยอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ อักษรสูงนะคะจะมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ วิธีการจำนะคะ เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเคยท่องมาแล้วตั้งแต่ป.1 นะคะ ทีนี้teacher จะมาทวนให้ฟังค่ะ ได้แก่ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ศึกษาฐานขวดนะคะ อักษรกลางค่ะมี 9 ตัวนะคะ วิธีการท่องจำง่ายๆก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ อักษรต่ำนะคะมีทั้งหมด 24 ตัว โดยอักษรต่ำจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะจะมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ วิธีการท่องจำนะคะ เรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมรีโลกนะคะ อักษรต่ำคู่ค่ะจะมี 14 ตัวนะคะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อนะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะ จะผันวรรณยุกต์ตามอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ ทบทวนก่อนค่ะ วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 4 รูปและ 5 เสียงนะคะ 4 รูปก็คือ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ ส่วนเสียงจะมี 5 เสียง ก็คือเพิ่มสามัญออกมา คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวาค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ จะแบ่งชนิดออกเป็นคำเป็นและคำตายค่ะ เสียงก็จะมีเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ส่วนคำตายนะคะ จะมีแค่เสียงเอกและเสียงโทค่ะ อักษรกลางนะคะ มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ แบ่งการผันเป็นคำเป็นและคำตายนะคะ คำเป็นจะผันได้ทั้งหมดนะคะ 5 เสียงนะคะ โดยเสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะ ส่วนคำตายนะคะ จะผันได้แค่ 4 เสียงคือเอกโทตรีและจัตวาค่ะ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด 24 ตัวนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือคำเป็น คำตายเสียงสั้น และคำตายเสียงยาวค่ะ คำเป็นนะคะ จะผันได้ทั้งหมด 3 เสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ คำตายเสียงสั้นจะผันได้ 2 เสียงคือเสียงโทและเสียงตรีนะคะ ส่วนคำตายเสียงยาวจะผันได้ 2 เสียงเช่นกันค่ะ คือเสียงโทและเสียงตรีค่ะ ส่วนรูปวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆสามารถดูได้ในตารางที่เชิดจัดมา ให้ student ดูนะคะ มาทบทวนแบบฝึกหัดท้ายบทกับ teacher ค่ะ ว่าบทเรียนที่ teacher ได้สอนไปเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนได้หรือเปล่านะคะ จงนำคำที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในหมู่อักษรให้ถูกต้องค่ะ มีคำว่าซ่อนกลิ่น กุหลาบ ผกากรอง พิกุล เข็ม จำปี สารพี อัญชัน หางนกยูง นมแมว บานเย็น แล้วก็ยี่สุนค่ะ โดย teacher จะแบ่งออกเป็น 3 ตารางนะคะ ได้แก่อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ เด็กๆลองเติมดูนะคะ ว่าคำไหนอยู่ในหมวดอักษรสูง คำไหนอยู่ในหมวดอักษรกลาง และคำไหนอยู่ในหมวดอักษรต่ำ เชื่อให้เวลานะคะ ลองทบทวนบทเรียนดูซิ หรือไม่เด็กๆสามารถเปิดดูนะคะ ในหนังสือหลักภาษาค่ะ จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการผันอักษร และก็อักษรไตรยางศ์สามหมู่นะคะ เด็กๆพร้อมจะ มาดูเฉลยกับ teacher หรือยังคะ เฉลยค่ะ อักษรสูงจะได้แก่คำว่าผกากรอง เข็ม สารพี หางนกยูงค่ะ ส่วนอักษรกลางนะคะ ได้แก่คำว่ากุหลาบ จำปี อัญชัน และบานเย็นค่ะ สุดท้ายอักษรต่ำค่ะ จะมีคำว่าซ่อนกลิ่น พิกุล นมแมว แล้วก็ยี่สุนนะคะ เด็กๆทบทวนความรู้ในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ให้ถูกต้องนะคะ See you again next clip ค่ะ Goodbye.